ไป
คุณพูดอะไรไม่เข้าหูเลยอะ
กิน เวล
สวัสดีตอนเย็นครับ ตอนดึก ตอนกลางคืน
ตอนเช้าเลย เดี๋ยวผมต้องกินข้าวเย็นด้วยคุณ
เดี๋ยวไปไปดูอีกฝั่งก็ได้อีกฝั่งจะเป็นรู้เราเก็บไว้
เช้าต้องกินข้าวเย็นเหมือนกัน คุณยา
เก็บไว้เป็นแร่ธาตุเออ อาจจะมีแร่ธาตุเยอะ เก็บไว้ได้หมดอืมเอาไว้แบบว่าใช้แบบเผื่อแบบอยากได้ถ่านก็มาเอาตรงนั้น แต่ แล้วมันก็จะวนมาจบกันที่
เสียใจดิ creeper ระเบิด
อืม
นะครับในถ้ำมีอะไรเราสำรวจ
อืม
เห็นน้องฉันบอกมีรูรูอะไรอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ดูอะ
ในนั้นมีอะไรน่ะ มันจะเป็นรูอะไรสักอย่างเลยนะ ในตัวฉันมีแต่ดาบ ฉันไม่มี pickaxe ข้างในมันเป็นทางตันอ่ะ
โอ้โอ้ ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
อ่า อืม ใช่ทางตันอ่ะ
เวลาคุณเจ็บเนี่ยผมเจ็บใจมาก
ไม่ได้คุย
เวลาทุกคนในกลุ่มเจ็บผมก็เจ็บ
เจ็บผมเจ็บ ใช่เออผมเห็นเพื่อนเจ็บผมก็เจ็บ
ครับ คุณต้องเจ็บเหมือนเพื่อน เฮ้ยคุณตีผมทำไมอะผมเจ็บ
ผมไม่ได้ตีครับ ผมไม่ได้ตี
ไม่ต้องเจ็บเหมือนผม
มันมีผี ไม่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 
พี่อะ พระ เดี๋ยวรอเช้าก่อนผมจะกินข้าว
อ่าตอนนี้ตอนกลางคืน
นี่คุณดูอร่อยอย่างเลยอะผมอยากกินมากเลย
ได้ครับได้ได้
แล้วผมกินไม่ได้ครับผมรักษาศีลครับ
ไม่ไม่จำเป็นฮะ
สำหรับผมมันจะเป็นครับผมถือศีลตลอด
แรกมันก็ดี
ช่วยด้วย
สู้เขาดิ สู้เขาดิคุณ ผมเชียร์อยู่
อย่าทำร้ายเขา
ช่วยอยู่แต่มันแต่มันเยอะไป
ผมมาแล้ว
สู้ๆครับ สู้ๆสู้ๆครับ
อืมจริงด้วย
จัดการเขาเลยครับจัดการเขาเลย
ที่
จัดการเขาเลยครับจัดการเลย
ว่ามี สปอนอยู่
พระที่ฝึกหนักจะมีพลังจิต
ที่ สปอนอยู่ดีค่ะ
เฮ้ย ซอมบี้ไอ้เปียก ช่วยด้วย ไอ้เหี้ย
โอ้โหตรงนี้อีกเพียบ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูทาง
เราต้องกันไม่ให้มันขึ้นมานะครับอันตรายมาก
เออ
ซอมบี้ไอ้เปียกมา ช่วยด้วย ซอมบี้ไอ้เปียก
โอ้ยผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
เฮ้ย เอามันสู้กันเองแล้ว
ซอมบี้ ซอมบี้ไอ้เปียกตายยัง
แล้ว อีกูตาย
เอ้า
ทำไมมันเยอะเออ
ผมจะไม่ฆ่า monster นะครับเพราะมันบาป
ที่ที่ที่สปอนอยู่อีสาน
เว้ยอยู่ดีผมก็เลือดเต็มเฉยผมยังไม่กินข้าวเลยเนี่ย
ไม่รู้อะ
พลัง
ตันตัน ตันตัน
ผมว่าแล้ว ผมคำนวณมาหมดแล้ว ผมเลยกินแครอท เอ้าตอนนั้นมันตันไม่ใช่เหรอ
ตายเลยครับ ตายครับ
ตันครับตันตัน
แล้วคือวุ่นวายกันจัด มาดิมาทางนี้ดิตรงนั้นไฟเราไม่ใช่หรอ
อะไรครับตรงตรงนี้ขึ้นไปยังครับเนี่ย ตันครับตันตัน
โอ้
ไปไหนครับเราจะต้องไปไหน
เราจะต้องขึ้นยังไงครับเนี่ย
ครับ
เออมันอยู่ข้างบนสูงเลยทางที่เราลงมา แต่ว่าเรายังไม่พาทางนี้ไง
ตรงไหนครับ
เนี่ยครับเราต้องไปครับ
อ๋อตันตันตันเหมือนเดิม
เดี๋ยวก็ตัน
โอ้ยเจอแต่ทางตัน
<laughs>
เรา กลับบ้านดีกว่าครับกลับบ้านดีกว่า
ทางขึ้นอยู่ข้างบน
นี่ไม่ใช่บ้านเรา
ว่ายว่ายน้ำขึ้นไหมครับ
อุ๊ย เดี๋ยวค่อยอุ้ยเอา
เออ เอ
เกิด
อ
อย่าตีอย่าตีอย่าตี
อุ๊ยผมช่วยทุกคนอยู่
คุณน้ำครับ
มาทุกคนใครเป็นน้ำ
โอ๊ย
ว่ายน้ำขึ้นครับว่ายน้ำขึ้นครับคุณ
มานะขึ้นมาครับคุณ ช่วยอยู่ครับช่วยอยู่ร้อยผมร้อนผมร้อนผมร้อนนี่มันไม่ใช่น้ำ ช่วยด้วย
น้ำครับน้ำครับ น้ำ อุ้ยแล้วผมรอดแล้ว
ใจมันตายเพราะเราว้าว
รอดอะไรอ่ะ
ว่ายทวนน้ำครับ
ร้อย
เอ้ยน้ำกู
คือมันมีตรงไหนอีกอ่ะ
เอ้ย
ไม่ ที่จะลงมาด้วย
คุณโบ คุณโบ
คุณคิดคุณคิด
โบ
สำรวจตรง ข้างล่างไง จุดเนี่ย
คุณคิดคุณคิด
ขวาด้วย
โบแล้วโอ้ยโอ้
ทำหมดแล้ว
คุณคิด
ย
มันจะมี คือแบบมันกว้างมากก็จำไม่ได้ค่อยได้ว่ามันจะมีรูเป็นร่อง
ออกไป
โอ้ย หนีออกมาหนีออกมา
ออกไปแล้วครับ ผมวิ่งไม่ได้ผมหิว พายุแรงพายุแรงผมจะพัดลง
ฮะ
น่ากลัวจริงๆเลยดูถูกไม่ได้เด็ดขาด
ที่นี่คือที่ไหนกัน จริงคุณจะไปไหนอ่ะ
ฮะ
คุณจะตั้งใจจะปิดถ้ำแล้วทิ้งพวกเราไว้ใช่ไหมครับ
ไม่นะ
ปากทางอย่างใหญ่แล้วบอกปิดปากปิดถ้
<laughs>
ว่าไงว่าไง
แย่
ำเออโอ้อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นครับทำไมมันค้างอย่างนั้นนะครับ โอ้
ไปดูไหม
ข้างบน
อะไรล่ะครับเนี่ย
ดูดิ
มันคืออะไรกัน
ดิ
ทำไมมันดูน่าค้นหาจริงๆเลย
เอาคุณนะ
โอ้ยคุณ
เราจะตายกันหมด
มันคืออะไรกัน
นี่นี่มีทางขึ้น อ้าวอ๋อมันเชื่อมกัน
อ๋อ เป็นดินแดนลับแลที่เท่จริงๆเลย
เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่จะไปเอาไอ้พวกนั้น
คุณเอิร์ฟคุณกิตขึ้นมาเลยครับคุณกิต ขึ้นมาเลยครับคุณกิต
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนกันอ่ะ
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยว่ายขึ้นมาเลยครับว่ายขึ้นมา ว่ายขึ้นมาเลยครับว่ายขึ้นมาเลยครับ ช่วยอยู่ครับช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไปขึ้นมาไว้ขึ้นมา
ว่ายขึ้นมาเลยครับ ช่วยอยู่ครับช่วยอยู่ช่วยอยู่
ครับปลอดภัยแล้วครับ
ปลอดภัยแล้วครับปลอดภัยแล้วช่วยอยู่ครับช่วยอยู่ เพื่อนต้องไม่ทิ้งเพื่อน
อ๋อทำไมเราไม่ไปหาเพื่อนเก่าตั้งแต่ถ้ำแรกที่เราอยู่อ่ะ
ไปปะล่ะ
ไปปะ
ไปหาตัวอะไรนะหาตัวอะไรนะ
ไปดิ เพื่อนเก่าเราไง
เพื่อนเก่าเราไง เฮ้ยทำไมทางนี้เราไม่เคยมา
อ้าวก็คุณไม่เคยมาไง
ขึ้นมามาแล้วเหรอ
เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ย
หมายถึงแบบ
แล้ว
โอ้ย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 
เกิดอะไรขึ้นครับ
อ้าว
ไหน มาแล้วเหรอ
ไม่ไม่ทางนี้เราไม่เคยมา
เอ๊ะแต่ว่าเมื่อกี้
ช่วยทีนะครับ
แล้วมันคุณได้เลเวลที่ไหน
มาดูอะไรอ่ะปลาปลาเค็มเหรอ
โอ้ยขุดได้แล้วเลเวลด้วย
เหรอ
ไม่ใช่ เรียนนี้อยู่
อ๋ออนิเมะ
ว่าอุดทำไมอ่ะ
อุดทำไมครับอุดทำไม ไม่ไม่มึงอะอุดทำไมไอ้กีด ไอ้เหี้ย
ก่อนอะไรอะเกิดอะไรขึ้น
กูตายมึงอุดกูไว้อะกูติดอยู่ในลาวาตาย
แล้วไหนอะคุณว่าไหนมาหน้าไหนเพื่อนรักเราอ่ะ
เฮ้ยว้า
นะครับ
นี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ
เราเจอทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
หน้า
How to เรียกเพื่อนรัก
เลย
ปะทางนี้
บอย เอ็น
ต้องปลุกเขายังไงครับเนี่ยต้องปลุกเขายังไง
เอ็น
ไปเซ็นเซอร์เหยียบเซ็นเซอร์
ต้อง
อุ้ยเซนเซอร์เหรอมี servo ไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับ
ไหนครับเซนเซอร์ตัวไหน ไอ อาร์ เซนเซอร์เหรอ
อันนี้ระบบเอ่ออันนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช้เป็น light sensor ครับมันหมดเลย้
โอ
อ๋อ ว้าว เฮ้ยแถวนี้ก็มีเพื่อนเก่าเหรอ
เท่าไหร่ครับที่ไหน
แต่นั่นเหรอ
ไม่เห็นชื่อไอโฟด้วย
ผมว่าที่นี่มันกลิ่นเหม็นเหม็นๆนะครับ
โอ้ ผมว่าผมหลงทางว่ะผมว่าผมหลงทางว่ะ
แล้วไม่มี
เจอละ
เรารุ่นแม่ลงมาเหรอวิน
ไออาร์ sensor ครับ
แป๊บนึง พี่เจออีกทางนี้พี่เจอทาง
ทำไมในหัวมีแต่คำว่า ไอ อาร์ sensor
คุณรู้จักไหม
โอ้ยเราเราจะปลุกเขายังไงครับเนี่ย
คุณจะต้องมีแท่นอัญเชิญครับมันจะมีแท่นอัญเชิญอยู่ครับ
อุ้ย
เซน
แล้วเซนเซอร์
ไหน
เซนเซอร์ไหนครับ
ครับเป็น
มาผมอยากเห็นเซนเซอร์จริงๆเลย
นี่ไม่มีครับ
ไหนว่าขุดไปหมดแล้วอ่ะ
หรอครับ เฮ้ย
เราไปหลายถ้ำแล้วไม่เหรอครับคุณวา
เออ
เอ้ยแล้ว
ตรงนี้ยังไม่ได้
แล้วอันนี้มัน
เจอแล้วที่อัญเชิญ อยู่ในนี้อยู่ในนี้
ไหนครับไหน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 ครับไหน
เลยครับเลยอาที
ไหนครับ
เนี่ยผมว่า
โอ้โหนี่นี่เจอเหมืองเหรอ
ได้เลย
นะครับในนี้เหรอครับ
ไปหาตัวเอง
นี่เห็นปะ
เจอเมืองเหรอ
อ๋อนี่ครับ
มันซ่อนไว้ให้เยอะๆเลย
แล้วต้องทำไงครับต้องทำไง
อย่าเพิ่งเหรออย่าเพิ่ง
ไม่เหมืองมันหรอกแต่มันคือ
จริงๆเราควรจะขุดแต่ว่าเราอยากเจอนี่ก็อย่าไปขุด
อืมอืมแล้ว
อ่าแล้วต้องทำไงครับต้องทำไงอะ
เดี๋ยวคุณจะ
แกเขามาไง
ก็เลยแค่
ต้องเหยียบเหรอครับเซนเซอร์เหรอ
เราแค่คือนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
นั่นแหละ
โอ้อย่าตีอย่าตีอย่าตี
อย่างที่
เว้ย
มันเขาดมครับเขาดมครับ
เหม็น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 เลยกินเหม็นเหม็น
อ้าวเอ้ยมันมันติดมันติดมันติด มันติดมันติดคน ติด มันจะตาย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ตีมัน
ไปตีมัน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 
ไม่เดินไปไหนวะ
ตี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 
มันมีทางให้ไปต่อไง
ตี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 
ไม่เดิน
ตาย
ถึงอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันกว้างมากเลย
เออเจ็บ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 เล็กน้อยถึงปานกลาง ตายตายแล้วตายแล้วว้า
นี่ไง
อุ้ยเอาเลยครับเอาเลยต้องต้องต้องปลูกยังไง
โอ้ โห นี่ไงโอ้
อุ้ย
โอ้ย
เราต้องปลุกเขานะครับเราต้องปลุกเขาให้เขาได้รู้ว่าโลกความจริงมันเป็นยังไง
ตื่นได้แล้วเพื่อนของฉัน
อุ๊ยใหญ่มากใหญ่มาก
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว ขอร้องล่ะช่วยตื่นทีเถอะ
ตื่นได้แล้ว
เตรียมเตรียมที่ก่อนพวกเรา
อย่ามัวหลับไหล
เป็นหมดไหมทำแบบครั้งนั้นอะ
อย่ามัวแต่นอน
ตื่นเถิดชาวไทยอะไร
เอาดิ
เตรียมที่ก่อนไหมทำแบบครั้งนั้นล่อมันเข้ามาแล้วเราก็ตีอ่ะ
ได้ครับได้ได้ได้
ได้ครับได้ครับเตรียมที่ เตรียมที่เลยเตรียมที่เลย
ตอนนั้นมึงไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
อย่าไป
ใครไม่อยู่
ไอโฟ
เอ้ยโฟไม่อยู่ด้วยว่ะ
ไม่รู้อะ แต่แต่ได้ครับได้ได้
เฮ้ยแต่ตอนนั้นแบบ มันใช้ไม่ได้ไม่หรอกูจำได้มันเข้ามาได้อะ
ไม่มันเข้าไม่ได้
ไม่ได้
มันเข้ามาค่ายวาได้อ๋อมันยังไม่ได้นี่หว่า
มันเข้าไม่ได้มันแค่เดินมันแค่เดินติดเฉย
มึงอุด มึงอุดไงมึงจำไม่ได้เหรอ
ผมจำได้แล้ว
ไม่
อุดไป
ผมโดนบังคับตอนนั้น
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจริงๆแล้วก็ทำได้แน่
Berasa tawar kurang bumbu, alibi bodoh saya kas tunjuk. Ini otak pendek sumbu, sili metodis sampai lumpuh. Lagu busuk tapi berani publish, bikin diri sadis, tuang ala sadis.
สัตว์กูหมัดเปล่า
ไอ้นี่ เห็น
วาเดนคุยอะไรกูหมัดเปล่าเนี่ยกูหมัดต่อยวาเดนมาเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไปเลยต่อยกูไอ้สัตว์ ต่อยกูโดนหมดเลยบอกต่อยวาเดน
เหี้ยอะไรมันเป็นมึงมาขวางหมัดกูอะ
โอ้ยกูตีวาเดนกูนึกว่าตีวาเดนเนี่ย
เนี่ยมึงขวางเส้นทางหมัดกู
ตัวหนึ่งอะ
เส้นทางลูกผู้ชายอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย ช่วยด้วยเส้นทางลูกผู้ชายอ่ะ
แต่ว่าที่นี่มีที่แอบไม่ใช่เหรอจำได้ปะ
ใช่ใช่จะอยู่ไหนนี่แหละ
เราทำอะไร อยู่ฝั่งที่มีลาวาล่อมันไปอ้วกอ่ะ
ฉันว่ายน้ำหนีวาเดนอยู่ช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย ช่วยกูด้วย
อันนี้ทางนี้
วายอยู่ไหนอ่ะ
เออช่วยด้วย
ลาวา อ่า
กูอยู่บนหัววะคุย
อ้อใคร ตายต่อหน้าเลย
มันเป็นอะไรเนี่ยมัน
โอ้โหจะตีเลย
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
ตามหาปราสาทกันไหม
ตามหาตามหา
โอเค
ใช่ไป
ตามหา อ๋ออ๋อ
ไป
อ้อใครมาอีกตัวเลย
อ๋อ
อ่า
จะตายไม่ได้
พอดอีกไหมอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้
ไอ้เหี้ยตายไม่ได้ก็ต้องตายแล้ว
อ้าคุยเอ้ยกูตกลาวาตายอีกแล้ว
ผมมาตัวที่สามแล้วนี่ ไปโดนแทนันเชิญ
ไอ้เหี้ยมันมีใครอยู่ที่ที่มันปลอดภัยบ้างวะเย็ดแม่
ไอ้โก้ มึงสู้กับในน้ำเลยเหรอมึงสู้กับวาเดนในลาวาเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย กูว้ามาหามึงอ่ะแล้วทำไมกูต้องตกลาวาด้วยวะ
กูอยู่ในลาวาไง
ยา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  มันดมมันดม
โอ้ยตายที่อะไรไม่เป็นแล้วขอบาย
กลัวจริง ว้า
อายะ
ไอ้ยา
ไอ้ยา
โอ้
ดูปลาแล้วน้ำไปดูปลาไปดิดับ
โอ้โอ้
ยิงหัววาเดนจุดอ่อนมันอยู่ที่หัว
อินมันมาแล้ว
กูขุดอยู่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 
อืม พวกมึงพูดไปดิ ไอ้เหี้ยพวกมึงอยู่ไหนกันไอ้ซ่าช่วยด้วย
แม่งมองกูแต่แต่พลังใส่อินกูกูหนีกัน
ไหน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  safe zone safe zone อยู่ไหน
อาหารไม่เจอไง
หาไม่เจอไง
ไอ้ตามหลังมันตามหลังไมโฟ โอ้ยกูร่วง
โอ้ยขอโทษผมขอโทษผมขอโทษ ผมขอโทษครับพี่ผม
โอ้
ไหนวะ ไอ้เหี้ย
เจอแต่ที่เก่าอ่ะ เอ้ยเจอแต่ที่ใหม่เนี่ย
โอ้ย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 
ใครแบบนี้เหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
เออกูเอง
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
อาจะยิงแล้วนะ
วาเดนข้างหลังกูแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไม่ไง
ไอ้สัตว์เราจะขึ้นไปตรงนี้ยังไงอะ
กูไม่รู้เนี่ยจะขึ้นยังไง
ไอ้วาร์ปเลยแล้วกันไอ้เหี้ยวาร์ปกูวาร์ปเลยแล้วกันไอ้สัตว์
วางทางไหม
อินมันมาแล้วอิน
ยิง
เฮ้ย
ยิงแม่นซะด้วยนะไอ้ตาอ้วน
ไอ้ที่เล่นมันว่าอะไรวะ
<laughs> อยากเจอวาร์เดนสักสิบตัวเลยวะสัตว์
ไอ้ตามหลังมันตามหลังไมโฟ
มาแล้วจำได้ไหมว่าปราสาทเดินไปทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปล่อวาร์เดนมาก่อน
ตอนนั้นจำได้ว่าวิ่งแยกไปอีกที่หนึ่งอะ
แน่จริงก็มาสิไอ้กรวก
มีดินอยู่มันมีดินเป็นสัญลักษณ์อะคือเหมือนเป็นบ้านดินดินเล็กๆไว้หลบผีอะ
โอ้ไม่
ใครมันปิดรูกูจะเข้าไป
กูก็จะเข้าไป
กูกลัว
โอ้ย
อ่า ไหนบอก safe zone
เซฟเซฟโอ้ยไม่ไม่
ใครตายอ่ะ
ไม่อย่าวักมือ
เข้าจะเข้า
โอ้ยมันเข้ามาใน safe zone มันไม่ใช่ safe zone แล้วมันคือบ้านมันไอ้เหี้ย เอ้ยแล้วแล้วมึงขังพวกมันมึงขังมันไว้กับกูทำไมอ่ะกูก็จะออกไปเหมือนกันน่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
อย่าเบ้อไปหน่อยเลย ปิดผนึกซ่าศูนย์ ชาตินี้ชาติหน้าอย่าได้มาเป็นเพื่อนกันอีก
มันมีตัวนึงอยู่หลังเราหลังเรา
ไหน
เรา หลังเรา
กูผนึกซ่ากูปิดผนึกซ่าศูนย์มาแล้วว้า ไอ้ดีช่วยด้วยช่วยด้วยหนีไปอย่ามาที่นี่
ไปไหนอ่ะ
ยมทูตได้กลิ่นคุณแล้ว
เออ แกกำลังจ้องตาพญายม
พญายม เฮ้ยใครตีพญายมอยู่
<laughs> ยืนตีพญายมฟรีเลยนี่ ขอช่วย ไอ้เหี้ยเหมือนรอเวลาไอ้เหี้ยเหมือนรอเวลาตายทีละคนทีละคนอะ เอ้า หมายความว่าไงอะ
อะไรอ่ะ
มามาเอ้ยระวัง
เออ
ก็มีคนหนีไปที่อื่น
โอ้โหคุยเอ้ย
เยอะมา
โอ้ยกูทำไม
ขอโทษขอโทษขอโทษไอ้วีไอ้กีดไม่
ไอ้โง่ไป
แกทำเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่ ว้า
ใจเย็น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 
อ่ะ ตายหมดเลยเหรอ
อ้าวไปหมดเลยเหรอ
ตายหมด เออดิ
ไป